มา มา มาพี้ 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 <laughs> เอ้ย พุ่น <laughs> นอนน้อยบ่นี่ <laughs> โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุง พบพ้อกันยามเช้าเด้อเนาะ มื้อนี้ก็พากันนอนนา มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดยพากันนอนนา มื้อนี้กับอานนท์น้อยเนาะ ตื่นเช้ามา ยังบ่ทันได้ส่วยฮ้อนหน้าเลยพี่น้องเอ้ย มาก็เห็นหมอกเนาะ ป๊าดเตอ อากาศจักมันสิเปลี่ยนแปลงเป็นหยังเด้ว่าซั่น มันสิหนาวบ่ คือมันสิฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ หมอก ป๊าดเตอ หมอกแดดบ่ คือหมอกหนาวเนาะ <laughs> หมอกหนาวบ่ <laughs> กับแม่กำลังหดผักพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเฮ็ดผักเพิ่นก็กำลังบงบ่ คือบ่งาม
หากะบง หากะติด
กำลังบง สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดย
เช้า ผักบัวสองหน้าดอก
<laughs>
กับผักหอมหน่อยหนึ่ง พอได้กิน ผักบัว ฉามได้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วสิออกปลูกอยู่ทุ่งนา
ปลูกเอาไว้ก่อนเนาะ
ปลูกพอได้กิน ปลูกพอได้อันเพิ่นบ่ตายน่ะ ไก่กระซะอันน่ะเบิ่งแน่
มัน เฮาบ่เอาตะนางมาใส่เลยเนาะ
บ่
ถ้าเพิ่นสิถ้าเอาออกทุ่งนาพี่น้อง บัดเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้บงหลาย
ยังบ่ได้บงหลาย ผักบัวหัว ผักบัวนี่ยังบ่ได้บงอยู่ ถ้าออกบงทุ่งนาบาดเดียว อันนี้ปลูกพอได้กินถ้า
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊ່ວຍຫົວໜ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ກຳລັງຕື່ນ ຕື່ນມາແລ້ວກໍມາເຫັນໝອກ ແລ້ວກໍມາຖ່າຍໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງເນາະ. ນີ້ ຕູ້ອ້ວນກຳລັງເອົາງົວເອົາຫຍັງອອກມາກິນຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັກແປດບັກເກົ້າ ກິນເຟືອງບໍ່? ກິນເຟືອງບໍ່? ບໍ່ໃຫ້ຈັບຈັກໂຕ. ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມານານະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ຈັບປານໃດ. ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຕູ້ອ້ວນນະຢູ່ນຳເພິ່ນ. <laughs> ນ້ອຍໆກໍໄດ້ຜູກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າເອົາອອກໄຮ່ນາເນາະ ເອົາອອກຜູກຍາມມື້ເຊົ້ານະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອອກຜູກແລ້ວກະນຳໄຮ່ນາທີ່ເຮົາກ່ຽວເຂົ້ານະ. ເອົາມາ ມາ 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 ສະຫວັດດີຕອນເຊົ້າ ມາໄວ້ ເອົາໄວ້ ແປດບັກເກົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝໍນີ້ອອກອັນ 8 ຄ່ຳ ໝໍນີ້ອອກ 9 ຄ່ຳເນາະ ກໍເລີຍເອີ້ນບັກແປດບັກເກົ້າ. ນິ່ງ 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 ນິ່ງ. <laughs> ໂອ້ຍ ສາດເດົາບໍ່ລຶ້ງແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຖົ້າພໍ່ບັດໃຫ້ຈັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ເຖົ້າພໍ່ຢູ່ນຳມັນຊຸມເພິ່ນຫັ້ນນະ ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາຢູ່ນຳຊຸມເພິ່ນນະ ເພິ່ນກໍເລີຍແບບເປັນຄົນແປກໜ້າສຳລັບເພິ່ນເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກໃຫ້ຈັບປານໃດ. ເອີຍ ເອີຍ ໝໍນີ້ຍັງບໍ່ມີຊື່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝໍນີ້ຍັງບໍ່ມີຊື່ ກຳລັງອອກມາໃໝ່ ໄດ້ປະມານທິດກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງບໍ່ມີຊື່ ຍັງບໍ່ໄດ້ທັນໄດ້ຫາຊື່ໃຫ້ເລີຍໝໍນະ ເປັນຕົວເຖິກພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະມາຊິກໃໝ່. ໄກ່ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງຂັງໄວ້ຢູ່. ປ້າ ຕອນນີ້ກໍຍັງມີໝອກຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ 6 ໂມງເຄິ່ງເນາະ 6 ໂມງເຊົ້າພີ່ນ້ອງ 6 ໂມງຕອນເຊົ້າເນາະ. ເຕີ ໝອກແຫຼດປະຈັກເນາະ ແຕ່ວ່າກໍເຫັນຕາເວັນເລີ່ມພົ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຕາເວັນເລີ່ມຂຶ້ນແລ້ວ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈາງພີ່ນ້ອງ ຍັງມີຢູ່. ຕາເວັນຂຶ້ນແລ້ວໝອກກໍຍັງມີຢູ່ເນາະ. ຜູ້ ແນມໄກ ໃນກ້ອງນີ້ຊິບໍ່ເຫັນຄັກຄືຢູ່ທາງນອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ແບບຢູ່ນອກນີ້ແບບໝອກໝົດເລີຍເດ້ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນກ້ອງນີ້ຍັງຢາກແຈ້ງຄັກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ ຕາເວັນເຮົາກໍຂຶ້ນໄດ້ຈົນຊິວິດປາຍໄມ້ແລ້ວເນາະ ພຸ້ນນະ ຈົນຊິວິດຫຼັງຄາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າໝອກນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈາງເນາະ. ຈັກຊິອັນຕະລາຍຫຼືບໍ່ອັນຕະລາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ຄລິບນີ້ກໍມາຖ່າຍບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ ເຂົ້າເຮົາລົ້ມເບິດແຫຼະ. ປາດ ພຸ້ນນະໝອກ โดย ตอนนี้ 6 โมง 40 พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ 6 โมง 40 กว่าละ ตอนแม่น้องอานนท์ตื่นแต่เช้าๆ ພຸ້ນນັ້ນ 6 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนแม่น้องอานนท์ถ่ายตอนแรกๆ นะ ตอนนี้ 6 โมง 40 ละ เริ่มจางไปนำแล้วเนาะพี่น้อง ตะเว็นก็ใกล้สิบิดปลายไม้ละ เดี๋ยวไปส่วยหน้าก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ส่วยหน้าแล้วจั่งสิไปเกือปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้ส่วยหน้าเลย ยังบ่ทันได้ล้างหน้าเลยพี่น้องเอ้ย อยากถ่ายบรรยากาศให้ป้าลุงเบิ่ง เดี๋ยวพักกล้องไว้ไปส่วยหน้าก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิไปเกือปลา พาป้าลุงไปเบิ่งปลาต่อพี่น้องเอ้ย มา บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ล้างหน้าล้างตาแล้ว เบิ่งลูก แม่ไขประตูให้ พากันไปเกือปลาก่อนเนาะ ตะเว็นก็ขึ้นสูงแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ บิดปลายไม้เลยเนาะผู้ ไปพี่น้องเอ้ย ไปเกือปลาตอนเช้า มื้อนี้อานนท์น้อยกับแม่พากันมานอนนามื้อนี้ ระวังล้มเลิกเด้อ เกิบก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ย บ่นแต่ละมื้อบ่อยากใส่เกิบ อึ๊บ คนน้อย ป้า พุ่นน่ะ นนท์มึงนี่ มันได้ยินเสียงเฮานะ น้ำติ่งนนเนียนนนเนียนอยู่ ป้าไปเกืออยู่พุ่นละลูก ป้า เกืออยู่ห่างพุ้น ให้แม่ถือซอยบ่ ไปซะ ย่างดูละ <laughs> ติ่งนนเนียนนนเนียนอยู่พุ้น เพิ่นมาถ่ากินหัวอาหารได้นนเอ้ย กับฮำ หัวอาหารกับฮำพุ้น ให้แม่อยากถือซอยก็บ่ให้ถือ อยากถือเบิดเลยผู้เดียวเลย มันสิมาพี้อยู่บ่ล่ะนนท์ อัน ระวังพลาดเด้อ อึบ อึบ มาเกือปลายามเช้าพี่น้องเอ้ย อ้าว เอาหันหน้ามาก่อนลูก หันหน้ามาแล้วสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
โดย อานนท์มาเฮ็ดหยังลูก ฮะ นนท์มา
มาเกือปลา
มาเกือปลา มาเกือปลาคืออันอองทงแฮะ
น่ะ น่ะ
หว่านลงลูกหล่ะ หว่านลง เอานั่นก่อน เอาหัวอาหารก่อนลูก เอาหัวอาหารกำลงก่อน น่ะ มันบ่ทันมันแล้ว น่ะ เจ้าให้อันนั้นพ้น
หลายแท้
เอ้า ว่าเนาะ ก็ต้องให้หลายแบบนี้แหล้ววะ บ่ให้หลายมันก็บ่ทันกินได้ลูกหล่ะ เอาหว่านลงลูก หว่านลง น่ะ มื้อนี้เฮามาเกือสวยแน่มื้อนี้ ตะเว็นจนขึ้นพี่น้อง ทรงสิแดดอยู่มื้อนี้เนาะ จักว่าหมอกแดดไปจักมื้อเช้านี่พี่น้อง แม่นหยังอันนั้นลูก <laughs> ผู้คนน้อยเฮากะเด้ลูก ฮำกะเอาลง ป้า หว่านลงไปคราวเดียวเบิด คราวเดียวเบิดพี่น้องเอ้ย เอาอันมาเกือแต่ละเที่ยวนะ สามถ้วยน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ หัวอาหารก็ได้ เบิดไปแล้วสองสอบได้พี่น้องเอ้ย หัวอาหารเบิดไปสองสอบแล้ว ไปมื้อนี้ก็ ไปสีข้าวมื้อนี้ก็สิได้ซื้อมาใหม่อีกเนาะ เออ โอ้ ยบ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  คราวเดียว หว่านคราวเดียวเบิด คราวเดียวเบิด ปลามันหลายพี่น้องเอ้ย อันนั้นลูก ฮำกะหว่านลงลูก เออ
แกงที่นี่ฮำ
ฮำนะ เจ้าหัวอาหารใส่บ่นะ เอาหว่านลงเลยลูก ลูกอะ หัวอาหารเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ฮำบัดนี้ เอาฮำหว่านลงเลยลูก คนบ้านฮำเฮา <laughs> โอ้ คือเหี่ยแท้ลูก เหี่ยอยู่พี้ อยู่ห้างพี้ อยู่ห้างพี้ <laughs> อันนี้โฮยลงนี่ลูก โฮยลงหม่องนี่โลดนี่ เจ้าไปคุ้ยไปซั่นมัน โฮยลงนี่เลยโลดนี่ ลงเป็นกองไว้สิเลย แล้วมันก็มาตอดกินเองมันนี่ นั่นดิ ฮำนี่เพิ่นกะ เพิ่นกินแบบบ่บุ้มบั้มบุ้มบั้มปานใด บ่คือหัวอาหารพี่น้องเอ้ยเนาะ อานนท์มาเด้อ
กินอันนี้ก่อน
<coughs> ปาดโต ฮำนี่บ่คือหัวอาหารปานใด <laughs> เพิ่นสิอ้าปากเอา
มันเหี่ย
เหี่ยก็ปัดลงลูก ปัดลง ปัดลงแม่นี่ มา อานนท์น้อย พาป้าลุงมาเกือปลายามเช้า
เป็นบุด เป็นบุด
ตั้งมิ่นได้ลูก ตกแล้วค่ะ
มันตั้งมิ่นนี่
ย่านมันตกได้ลูก ตก ย่านกระถางตก
มัน
น่ะ บุบบับ บุบบับ บุบบับเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ไง
ฮำนี่บ่ไวคือหัวอาหารปานใด ระวังหัวคิดลงเลยลูก ยับเข้ามาอีกแน่ ป้า กินยุบยับยุบยับเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หว่านหัวอาหารลงคราวเดียว พับตานำกะบ่ทัน เบิดเลย ได้เอาฮำลงมาคุหนึ่ง คุกระถางน้อยหนึ่งมาให้เพิ่นกินนำ มาหว่านแจนี่นำบัดนี้เนาะ เอาห้ามเทลงนี่เลยนนเอ้ย นี่เอาห้ามเทลงนี่โลดนี่
ลงน้ำ
พี่ลูกนี่มาลงอยู่ท่าพี่ มันไปพุ่นเบิดได้นุ่นเอ้ย มันไปพุ่นเบิดแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มันไปพุ่นเบิดแล้ว นี่นี่ เทลงนี่โลดลง พุ่น บัวบัวอยู่พุ่น ลงยืนอยู่หิมน้ำมันก็ได้ลูก แต่ก็โห้ยลงไป โห้ยลงน้ำเลย <laughs> มันไปอยู่พูดเบิดเลยน่ะ ท่านได้เห็นท่านได้มา มันกำลังมา อ้าว เทลงลูกเทลงลูก เดมันกำลังมาเห็นบอกยุบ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 มันมาตามเสียงปากเขาเลย เอาขึ้นไปยังกันนะเทลงรถลูกละ เดี๋ยวตกนะฮะ
เทลงมาหน่อยหนึ่ง
เทลงหลายๆโลดแล้วให้มันกินเองมันลงไปยืนอยู่หิมน้ำแล้วก็เทลงเลย น่ะมันมาได้ลูกหั่นน่ะ จังหน่อยมันก็ มาหากิน อย่ามันแล้วให้มันลอยไปลูก ให้เดมาเดมาเด้อมาเด้อปิ๊บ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 เอิ้นมันมาอยู่เอิ้นมาอยู่
มาหน่อยแม่
<laughs> มาเด้อมากินห้ำเชียว
มากินห้ำ
มาพี่เชียว
มาพี่
จังบ่ญาติกันหลายอยู่พุ่นนั่น
จังบ่ญาติกันหลายอยู่พุ่นน่ะ
มากินอยู่พี่
มากินอยู่พี่
เห็นได้มาแล้วนุชน่ะไว้โดนน่ะกินนี่ หาหั่นน่ะ หามาเลยหั่นน่ะเอาเทลงลูก เทลงให้มันกินน่ะมันมาหลายตัวเลยหั่นน่ะ เออ นั่นนั่นนั่นเออเทลง เทลงเบิดโดดลูกเดี๋ยวมันก็มากินเองมัน จะไปเอามือลงนะ เอามือลงมันสวบมือกลับนะ <laughs> เอาเทลงโลดลูกละเทลงโลดเออ เทลงเบิดหันเออแน่นั่นเลยลูก อ่ะยังสิไปสอดอีกอยู่มันสวบมือแน่ไว้ได้ขึ้นมาแล้วแม่ ขึ้นมาขึ้นมาบัดนี้ลูกละขึ้นมาไป ไปเมื่อบัดนี้ ขึ้นมาลูกละ
อยากอาบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่อาบได้ลูกมันคันคายเฮาเอาห้ามโพยเด้ ไป เออไป ขึ้นมา ฮึบขึ้นได้บ่ อึบ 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 เอา ง่าย แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พากันให้อาหารปลาแล้วเด้อ ไปล้างมือล้างแข้งเด้อลูกเด้อ คนน้อยเฮาแล่นไปเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเฮาก็อีก 2 มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ จึงสิพอเกี่ยว อีก 2 มื้อก็พอเกี่ยว ไปเกลือปลามาพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับมาทางนี้ พากันกินข้าวแล้ว
สบายดี
โดย สบายดียามเช้าเนาะ กินข้าวกันยังไง
แกงนก
เก่งนกพร้อมกันเลย
ก่อนกินข้าวก่อนเด้อ
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
เพิ่น
กินข้าวก่อน
ของเพิ่นนอนหน้าว่าถ้าไปตลาดเด้ กินข้าวยังบ่ทันได้กินข้าวบ่ซัง
อยาก เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเนาะ ยามมื้อเช้า
โดย
ฮะ
อันนี้ยังส้มบ่
ส้ม
ส้มซี้นพี่น้องเอ้ย แกงนก มันได้ยามนี่เนาะ
มันได้หรอมันก็
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
กับนกลูกเอ้ย
อันน้อยๆ อยู่ตารางบ่ เพิ่นอยากไปตลาดพี่น้องเอ้ย บ่กินนก กินหยังซั่น เจ้าอยากกินหยังซะลูก หือ กินบ่ปิ้งส้มนี่ ส้มซี้นกินบ่ ส้มซี้นก็บ่กิน
กินแล้ว
พากันกินข้าวแล้วสิเตรียมกันไปตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซีข้าวมื้อนี้ เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเนาะ ลาด้วยพาข้าวไปเลย พาข้าวเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะ
สบายดี
โดย เอายังเห็นอยู่ทางนั้น <laughs> ยังแซ่บอยู่ <laughs> โดย ลาไปเลยเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย